สวัสดีค่ะเป็นนุ่มเนสังขาใน channel Berry Barry Channel Channel นี้เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่อยู่ในกระเป๋านะคะ โอ้ยหนักมาก นะคะ แล้วก็เพิ่งซื้อมาวันนี้นะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ที่ต่อซื้อมาจากจากเพื่อนนะคะ มีแต่ของปล่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ มันไม่มีของแท้เลยนะคะ เฮ้ย มีของแท้ชิ้นหนึ่งเนาะ แต่มีตำหนิโหดเวอร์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 ของเวอร์เวอร์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจแล้วเราซื้อจากพี่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็เพื่อนในห้องนะคะ ก็แพ็กเกจนะคะ อันนี้จะเป็นของพี่ในห้องพี่พี่พี่ป หกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ป ห้านะ นี่นะคะเป็นแพ็กเกจนะ สวยมาก แพ็กเกจแบบ โอ้ขนมของหวานคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค จะมีเต็มไปด้วยของหวานนะคะ เดี๋ยวมาดูของข้างในกันเลยเนาะ อันนี้ที่เราเคยรีวิวนะคะ ตอนแรกมันก็เป็นของเราเนอะ แต่เราขายพี่เขาไปนะคะ แล้วพอเราซื้อมานะ ดูสิ มีตำหนิเยอะมากเลยอะ ดูสิ เนี่ยมี แล้วตรงนี้ด้วย แต่ตรงนี้มีลายเส้นนะคะ ของปีสองพันสิบสามหรือสิบถึงสิบห้าเนอะ ดูสิ มีตำหนิเยอะมากอะ หน้าลอกเต็มไปหมดเลย แต่เราก็ยังชอบนะคะ เพราะมันเป็นของแท้นะคะ มีสองชิ้นนะของแท้วันนี้ กลิ่นก็ไม่กลิ่นนะคะ ตอนที่เราขายให้พี่เขาไปมันก็ไม่มีแท็กอยู่แล้วเนอะ เพราะว่าแท็กหายเนอะ แต่มีลายเส้นนะคะ เป็นของแท้เนอะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นแพนด้าบันนะคะ อันนี้เป็นสีแดงค่ะ เป็นของปล่อยเช่นเคย ก็มีตำหนินะคะ เราซื้อโบแดงมาเพราะว่าเรามีโบชมพูแล้วก็หน้าธรรมดาแล้วนะคะ ต้องการโบแดงนะคะ อันนี้ไม่ค่อยสโลว์นะคะ โบแดงนะคะ ตรงนี้เพื่อนเราแกล้งอ่ะ ดูสิ เพื่อนชื่อว่าปุณนะคะ น่าแบบเป็นคนที่แบบดื้อที่สุดในห้องนะคะ สโลว์นะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น บันสีเขียวนะคะ เรามีบันสีเหลืองที่ราดซอสแบบนี้แล้วนะคะ เป็นรูปดาวเนอะ ก็เราต้องการบันสีเขียวนะคะ เนี่ยสโลว์มาก หอมมาก นิ่มสโลว์นะ โอเค อันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีตำหนิเนอะ มีตำหนิตรงแพ็กเกจนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายของพี่ปหกนะ อันนี้กลิ่นมันเหม็นๆแล้วเนาะ ก็จะเป็นปังแผ่นนะคะ อันนี้หน้าลอกนะ สโลว์มากเลยนะอันนี้ นุ่มๆ ก็สโลว์ด้วย ปังแผ่นมันหนามาก บอกตรงๆ พี่ปหกชื่อว่าพี่มินนี่นะคะ เราไปซื้อมาเนอะ สโลว์มาก ชอบนะคะ อันนี้ยังไม่หมดนะคะ ที่เราซื้อพี่จากพี่เขานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาจะเอามาให้เราอีกนะคะ เพราะว่าเราสั่งพี่เขาไปเนาะ แต่พี่เขามาไม่หมดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เชสเตอร์ <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นเพื่อนในห้องนะคะ ชื่อว่าเกซังนะคะ ที่เคยออกคลิปกับเรานะคะ ก็สองสามคลิปแล้วนะที่เขามาออกคลิปกับเรานะคะ ชื่อว่าเกซังนะคะ อันนี้เขาก็ขายสกุชชี่เหมือนกันเนาะ โอเคนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็ขอเป็น Jumbo Panda Bun นะคะ อันนี้ ก็เน่าอยู่นะ แต่ก็ชอบเนาะ ชอบตรงไหน ก็ไม่รู้ค่ะ เห็นในกล้องมันยังขาวอยู่เนาะ เพราะตัวจริงนี่มันดำมาก ยังไม่ได้แกะเลย มันแบบรอยแตกๆขาดๆ กลิ่นก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่เหม็นแล้วก็ไม่หอมค่ะ สิ่งมีตำหนิเยอะมาก ไม่ slow นะคะ ก็ slow นิดหนึ่งเนาะ ถ้ากดคนบีบเป็นนะคะ ก็จะ slow นิดหนึ่งเนาะ เอากล้องต่ำๆหน่อยเนาะ โอเคนะคะ แต่ชอบตรงที่มันบีบเต็มไม้เต็มมือแล้วก็นิ่มๆนะคะ ใส่แพ็กเกจยาก ไม่ใส่เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น บางแผ่นนะคะอันนี้มีแพ็กเกจนะแต่เราทิ้งไปแล้วนะคะแพ็กเกจแพ็กเกจมันขาดเนาะ ก็อันนี้มีตำหนินะคะ มีตำหนิตรงดำๆแล้วก็เลอะสีชมพูแดงๆเนาะ แล้วก็ตีดำๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ เป็นรูๆเนาะ เป็นอากาศตึ๊บๆแล้วก็จะเป็นข้างหลังตรงนี้นะคะ ลอกเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาจากเกสซังนะคะ สโลว์หนึ่งเนาะคะ แบบชอบตบเหมือนกันเพราะปังแผ่นมันหนาเนาะ ในราคาถูกด้วย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอีลิกนี่ไงที่บอกว่ามันตำหนิโหดมาก เพราะเขาทำหายอ่ะ เฮ้ย แปะได้แล้ว อันนี้นะคะ เราแปะกาวเนาะ เพราะว่าตอนแรกมันจะขาดเลยเนาะ เราก็เลยแปะกาวนะคะ สีงับอยู่เลย สโลว์มากเลยค่ะ เพราะเรามีสีอ่อนเราก็ต้องมีสีเข้มอยู่ดีนะคะ หรือว่าสีอ่อนมันสโลว์กว่าเนาะ อืม กาวถึงข้างในเลยตรงนี้ อันนี้เป็นปลาชันสีชมพูนะคะ ดูดี ไม่เป็นไรเนาะ ก็ยังรับได้ มีครบคอลเลกชันกระต่ายอีลิกแล้วนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ครีมพัฟ Hello Kitty ของไม่แท้นะคะ ไม่มี tag เนาะ ไม่ slow เลยเนาะ ออกจะนิ่มๆมากกว่า ก็ slow หนึ่งนะคะ หรือไม่ slow เลย ไม่ slow นะคะ ออกเด้งๆนิดหนึ่ง โอเคนะคะ ของทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แต่น่ารักมากเลย แต่ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ก็อันนี้ก็ใกล้จะ ยี่สิบ subscribe แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปให้เนเน่ซังค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ชมนะ